มีอยู่วันหนึ่ง ทุกคนกำลังนั่งกินข้าวอยู่ในห้องครัว ทั้งสามคนตักข้าวกินด้วยความอร่อย น้ำฝนเองก็ตักข้าวป้อนให้กับพ่อเขาเป็นบางคำด้วยที่ พ่อเขาสติไม่ดีบางทีตักข้าวเองลำบากมือจะสั่นๆแต่สีหน้าของแมนก็นิ่งเฉยไม่ยินดียินร้ายอะไร แต่เรื่องเจ้ากรรมก็เกิดขึ้น เมื่อพ่อของน้ำฝนทำชามข้าวตกลงพื้น ทันใดนั้นแฟนของน้ำฝนด้วยความเก็บกด ตะโกนด่าไปที่พ่อของเธออย่างรุนแรงว่า ทำอะไรให้มันดีๆหน่อยได้ไหม ต้องให้ดูแลกันไปจนตายเลยหรือ ทันใดนั้นแมนก็เลิกกินข้าวแล้ววิ่งเข้าไปนอนในห้องนอน น้ำฝนเห็นพ่อทำหน้าเศร้าพร้อมมีน้ำตาไหลจากพ่อของเธอ แต่เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับพฤติกรรมของแฟนหนุ่ม เธอได้ตัดสินใจวิ่งเข้าไปในห้องนอนของเธอ พูดกับแฟนเธอว่า ฉันรับกับพฤติกรรมของเธอไม่ไหวแล้วนะ แมนก็ตอบกลับไปว่า เธอนั้นแหละที่นำปัญหาทั้งหมดเข้ามาในชีวิตเรา น้ำฝนร้องให้ด้วยความเสียใจ ส่วนพ่อของน้ำฝนด้วยความตกใจนั่งร้องให้อยู่ที่ห้องรับแขก ทันใดนั้นเอง น้ำฝนได้บอกกับแมนว่า ฉันจะพาพ่อกลับไปอยู่ที่บ้านนะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฉันขอไปดูแลพ่อฉันด้วย เราอาจจะต้องแยกกันอยู่ไปก่อน แมนได้ฟังดังนั้นจึงมีสีหน้าที่ผ่อนคลายลงแล้วพูดขึ้นว่า จะไปเมื่อไหร่ละเดี๋ยวช่วยออกค่าใช้จ่ายให้ หลังจากนั้นไม่นานน้องฝนต้องลาพักร้อนจากที่ทำงาน เพื่อไปดูแลพ่อที่บ้านเกิด โดยเธอหวังว่าจะจ้างคนมาดูพ่อเธอแทน ระหว่างที่เธออยู่ลำพังกับพ่อเธอที่บ้าน ทุกวันน้องฝนก็โทรไปหาแมน แมนก็รับโทรศัพท์ทุกครั้ง แต่มีอยู่วันหนึ่ง น้ำฝนเกิดนอนไม่หลับ เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาแมนในตอนกลางคืน ปรากฏว่าแมนไม่ได้รับโทรศัพท์ น้ำฝนเข้าใจว่าแมนน่าจะนอนหลับไปแล้ว แต่ก็ยังสงสัยอยู่ในใจว่ามันเป็นวันหยุดทำไมแมนนอนหลับไวจัง พอวันรุ่งขึ้นระหว่างที่น้ำฝนกำลังทำกับข้าวให้พ่อเธอทาน มีเสียงโทรศัพท์จากกิ๊บมาหาน้องฝน กิ๊บบอกน้ำฝนว่า เมื่อคืนฉันเห็นแมนเดินกับสาวๆ ที่ผับแห่งหนึ่ง ฉันแอบถ่ายรูปไว้ให้แกด้วยนะ ทันใดนั้นเองน้ำฝนเห็นรูปแมนเดินจูงมือสาวไปเที่ยวจริงตามที่กิ๊บบอก น้ำฝนเสียใจมากจนนอนไม่หลับ แต่ด้วยความรักที่มีต่อแมนทำให้เธอขาดสติไป ไม่สามารถทำอะไรต่อได้ ได้แต่นอนร้องให้อยู่บนเตียง จนรุ่งเช้า น้องฝนตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาแมน และส่งรูปที่กิฟส่งให้ดูไปให้แมน แมนต้องยอมรับตามหลักฐานที่เธอส่งมา และอ้างว่าเป็นแค่เพื่อนกันไม่มีอะไรมาก น้ำฝนเลยวางโทรศัพท์และไม่ติดต่อแมนอีกเลย แมนก็พยายามโทรมาหาน้องฝนแต่น้องฝนไม่รับโทรศัพท์ วันรุ่งขึ้นด้วยความกังวลและสงสัยของน้องฝน ได้เดินทางไปที่ห้องพักของแมน ขณะที่เข้าประตูไปได้ยินเสียงแมนคุยกับใครบางคน อยู่ในห้องเป็นหญิงสาว ทันใดนั้นเองน้องฝนจึงเปิดประตูเข้าไปดูทันทีปรากฏว่า เป็นหญิงสาวใส่ชุดนอนของเธอนั่งอยู่ที่ห้องรับแขก น้องฝนไม่พูดและเอ่ยอะไรทั้งสิ้น วิ่งลงมาจากห้องด้วยความเสียใจ เธอเดินทางกลับมาบ้านเกิดเธอทันที ระหว่างที่เธออยู่กับพ่อของเธอ เธอไม่เคยเล่าเรื่องระหว่างเธอกับแมนให้พ่อเธอฟัง แต่พ่อเธอเห็นท่าทางและสีหน้าของน้ำฝน ดูมีความทุกข์พ่อของเธอก็พยายามถาม แต่น้องฝนไม่เคยบอกให้พ่อเธอฟัง เธอไม่อยากให้พ่อเธอต้องเสียใจกับเรื่องส่วนตัวของเธอ วันรุ่งขึ้นระหว่างที่น้องฝนดูแลพ่อของเธออยู่ แมนได้โทรมาหาน้องฝน น้องฝนด้วยที่ยังรักแมนอยู่ลึกๆในใจ เลยรับโทรศัพท์แมน แมนบอกกับน้ำฝนว่า น้องฝนพี่ขอโทษ สาวที่พี่พามาที่ห้องมันเป็นเหตุบังเอิญ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ น้องฝนด้วยความอึดอัดและโมโหอยู่ในใจเลยพูดด้วยน้ำเสียงดุดันว่า ที่หนูทำมามันไม่ดีกับพี่ตรงไหน ทำไมพี่ต้องทำกับหนูแบบนี้ ด้วยน้ำเสียงที่ดุดันทำให้แมนรู้สึกโมโห ด้วยนิสัยของแมนเป็นคนอารมณ์ร้อนเลยบอกกับน้ำฝนว่า เธอเป็นคนทำให้ชีวิตเราพัง ตั้งแต่เธอพาพ่อเธอมาอยู่ ใครกันแน่ที่เป็นคนผิด น้ำฝนได้ยินเช่นนั้นเลยตัดใจพูดกับแมนด้วยเสียงสั่นเครือว่า ถ้าอย่างนั้นเราคงไปด้วยกันไม่ได้แล้ว มันจบแล้วทุกอย่างที่เราเคยทำมา หลังจากน้องฝนพูดเสร็จก็วางโทรศัพท์ หลังจากนั้นก็ไม่เคยโทรไปหาแมนอีกเลย